ขี่รถข้ามสะพานพี่น้อง
แม่ตายซ้ำ ขอบใจด้วยเดี๋ยวนะเฮ็ดแบบคนนี้นี่ เฮ็ดแบบคนนี้นะ มาไว้มาเอาขนมไว้ ไว้มาเอาขนมมาไว้ เอาขอบใจดู โอเคนี่
งัวควายเขาเจ้าหลายขนาดเลยพี่น้องตัวควายตัวไก่หลายขนาดเลย ตัวที่เราเห็นเป็นน้อยๆก็เป็นตัวไก่นั่นเองพี่น้องเอ้ยเป็นตัวไก่ ทางเขาไปทางแคมห้วยฮะ แมน มันต้นก็จะมาซื้ออยู่ทางนี้โลเท่าใด มันต้นเข้ามาซื้อทางนี้โลเท่าใด
ว่าโล650นี่
โล650เนาะเห็นเขาเจ้ามาดุขนาดเลย
มาซื้อได้เนี่ย
บ่ได้มาซื้อมาลิ้น <laughs> มาเลาะลิ้น มาเที่ยวลิ้นที่ทางนี้ แล้วเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้นั้นก็มาฮอดบ่อนนี้ก็ถือว่า ใกล้จะฮอดในบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นั้นประตูก็ได้ถามเขาเจ้าไปว่ามันต้นทางนี้โลเท่าใดทางนี้เขาจะเอาแต่650พี่น้องเอ้ย650อยู่โรงงานพุ่นเขาจะเอา 1,150 กีบ ประมาณนี้พี่น้อง ทางนั้น ก็กำลังขุดมันกันอยู่พี่น้อง ส่วนหลายทางนี้เขาเจ้าจะปลูกเป็นมันไร่ปลูกมันแล้วก็เฮ็ดข้าวนาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบาโต้ก็จะได้พาพี่น้องไปต่ออีกก่อนพี่น้องเอ้ยไปอีกก็ประมาณ20 ปลาย5-30 นาทีก็อาจจะฮอดพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ไกลปานใดแล้วเพราะว่าเราเดินทางมาแต่ไกลพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยมาแต่ไกลพุ่นเลย
ให้เขาไปก่อน
แม่นมาแต่ในเมืองแล้วอีกคนนึงแม่นหมู่รุ่นอ้ายอยู่บ้านเรา
คนได้ว่าไอ้กับคุ้นอยู่เด้คนไปก่อนอ่ะ
นี่ น้องบนใบหั้นนะน้ององใบหั้นนะ
น้องชายขององค์ใบ
แม่น
โอ้ เฮือนทางเฮือนขึ้นเมยเฮือนเมยเก่งอะไรเนาะ
แม่นแม่น
ไป เอาขนมให้น้องๆก่อน สบายดี เอาขนมมา
รถเขาเจ้ามาค้นมันหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมาทางนี้
เที่ยว เขากับมาอันปีอันเดือนหลังกับมาเฮ็ดอันอาหารเลี้ยงเด็กน้อยเด็กอยู่เฮือนเจ้าเด็ก แจกทุนแจกต่อแจกกับท่านค่อยนี่แหละนะ เลยมาแว่เล่นเราเห็นเด็กน้อยก็เลยเอาขนมมาให้กิน ขนมมาปั่นกิน
ไปปั่น
สิเข้าไปบ้านพุ่นล่ะแต่ผมว่าสิไปนอนใส่
ทีนี้ก็ใกล้จะฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยยังอีกบ่ไกลเด้ประมาณ10 ปลายนาทีก็อาจจะฮอดบ้านได้แล้ว วิวผาทางนี้คักขนาดเด้พี่น้องเอ้ย มันบางบ่อนก็งานได้แล้วบางบ่อนก็ยังบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เลย เดี๋ยวบ่โตจะพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่งพี่น้องเอ้ย อยู่บ้าน อยู่บ้านทางนี้มีต้นหนึงมันมีชื่อว่ามีต้นไม้ต้นหนึงมันชื่อว่าต้นเพิ่งพี่น้องเอ้ยแต่ละปีก็มีเพิ่งมาอยู่หันหลายเด้อพี่น้องบางปีเขาจะเอาขึ้นไปเอาเลย มีซ่องหลังพี่น้องเอ้ยมีซ่องหาง นี่เลยพี่น้องต้นเพิงที่บอโตบอกพี่น้องว่า ต้นเพิงก็อยู่นี่นี่เองพี่น้อง เดี๋ยวบอโตจะลองซูมให้เบิ่งว่าจะเห็นหรือบ่เห็นพี่น้อง นี่เลยพี่น้องเพิง มีสองหางพี่น้องเอ้ยมีหางนึงเดี๋ยวไปแล้วยังมีหางนึง ต้นเพิง ต้นไม้นี้ชื่อว่าต้นเพิงต้นใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง บางเทื่อเขาเจ้าจนว่าขึ้นไปเอาเด้พี่น้องไอ้เพิงอยู่เชิงนี้เขาเจ้าขึ้นไปเอาได้เลย ประมาณนี้เลยพี่น้อง มีงัว มีหมูมีเป็ดมีไก่ไล่พี่น้องทางนี้มีไล่ขนาดเลย ทางนั้นก็เป็นงัวเลยพี่น้อง ควายพี่น้อง ทางนั้นก็เป็นตัวควาย แบบนี้เลยพี่น้อง คักขนาดเลย มีน้องสไลด์มีน้องปลาแล้วก็มีนาไร่พี่น้องเขาเจ้าจะเลี้ยงเงินเป็นควายไร่พี่น้องทางนั้นเขาเจ้าจะเลี้ยงเป็นควายไร่ งัวควายเขาเจ้าไล่ขนาดเลยพี่น้องตัวควายตัวไก่ไล่ขนาดเลย ตัวที่เราเห็นเป็นน้อยๆก็เป็นตัวไก่นั่นเองพี่น้องเอ้ยเป็นตัวไก่แล้วก็ตัวควาย อยู่ตามทุ่งนาแบบนี้เลยคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ งัวเขาเจ้างามขนาดเลยพี่น้อง คือขนาดเลย เดี๋ยวนี้เราใกล้จะเริ่มสู่เข้าบ้านกันแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเข้ามาบ้านฮอดบ้าน กันแล้วพี่น้องมาฮอดบ้าน หน้าทางกันแล้ว สบายดีสบายดี โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้นั้นเราก็มาฮอดบ่อนนี้กันแล้วพี่น้อง มาฮอดโรงเรียนตอนที่เรามาแจกเครื่องของตอนนั้นนั่นเองพี่น้องเอ้ย บางวันก็แม่นหน่วยเอาให้บ่จ๊ะ
เออแม่นั่นแหละ
ม่วนขนาดเลยพี่น้องอยู่บ้านแบบนี้
โอ้มักบาน ลูกฟุตบอลเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเพื่อนเอาแจกมาแจกให้อัน เดือนหลังอะพี่น้องยังอยู่นะเดี๋ยวยังลิ้นอยู่เลย พระเจ้าก็รักษาได้ดีอยู่ นี่น้องน้องเตะอยู่นี่เด้ นี่ได้มาเห็นของตัวเองได้มาแจกมาแบ่งปันแล้วก็รู้สึกดีเนาะรู้สึกคักขนาดเลย
อ้ายลองซูมเอาตัวนั้นเบิ่ง
ไป
ตัวเก่าเขาจะอุ้มมา
ตัวน้องกอดแลดมาฮะ
แม่น
ตัวนั้นเป็นหน่วยเก้าบอสตัวนั้น
ตัวนั้น แม่นอาจจะแม่นหน่วยก่อนแล้วตัวนี้อาจจะแม่นหน่วยใหม่เขาจะเอาหยัง <laughs> น้องๆมีความสุขขนาดเลยพี่น้อง ได้มาบั่นตัวที่นะสุดก่อน เพิ่นมาเอามาบั่นให้ม่วนขนาดเลยพี่น้องเขาเจ้าลิ้นนำกัน
อ้าว เรียบร้อยทางนี้ ไปนะ มากินขนมกินขนม มากินขนมมาไว้ไอ้เอาขนมมาฝากดีนะ เอาขนมมา ไอ้เอาขนมมาบักหลายๆเนี่ยอยู่ในถุงนี่ คิดว่าขนม มาเอาไว้ เอาขนมมา เอาขนมมา
บ่กล้า
<laughs>
ให้พอดีได้
เออ บุกล้าเอาเล่นไล่ไล่เอาขนมให้เหรอ
เอาเลยเอาเลยไป
<laughs> มาเอาขนมมากินขนมพิมพ์มาไว้ ไอเอาขนมมาให้นี่ เอาไว้เข้ามาเอาขนมไว้
น้องเขาอายอยู่พี่น้อง
ฮะ
น้องเขาจะอาย
เออบ่ต้องอายดอกเขาเจ้าอายเด้อพี่น้องนะเขาเจ้าอาย <laughs> โอ้เจ๊ก็เลยบาทเนาะ เออแล้วอายซับฮะขอบใจด้วยขอบใจด้วยเออเฮ็ดแบบคนนี้นี่ เฮ็ดแบบคนนี้นะฮะ นี่ มาไว้มาเอาขนมไว้ มาเอาขนมมาไว้ เอาขอบใจดู โอเคนี่ เอาขอบใจเด้อ เอาขอบใจ โอเค ต้องแบบนี้แม่ มามาเข้ามาเข้ามา มากินขนมมากินขนม <laughs> โอ้ยจะกินอยู่แต่ก็อายเนาะยูกันอยู่ได้ยูไปยูมาอยู่เอาย่างเข้ามาหามกันเนาะ
<laughs>
เอาขอบใจ อ่ะผู้ใดเสียเอามาเอาเด้อ เอา ยูกันดันกัน <laughs> นี่แหละมันเป็นความใส่ซื่อของอัน ความใส่ซื่อของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะอยากกินแต่ก็อาย อยากได้อยู่แต่ว่าอาย บ่ได้ถ้าเป็นคนในเมืองนี่อ่ะบ่ย่านคนเลยแล้วเนี่ย เอาไว้เอาไว้ เอาขอบใจนี่สิ่งย่างยังเอาขนมซื่อๆละ
แม่น
เอาขอบใจ ฮะ ผู้นี้นะอยากกินคนบ่กล้า เอามาไว้ จะน้อยไอ้ไปได้ไอ้บไดีอยู่โดนเด้ มาไว้ มาทางนี้มาดิมาทางนี้มึงดู ทางนั้นอาย เอาขนมไหม ขนม เอาขนม <laughs> โอ้ปากกากินบ่ปากกาสิกินให้เบิ่งเลย กินให้เบิ่งก่อน
<laughs> แสดงความบริสุทธิ์
ขนมนี่แซ่บวะนี่นะขนมนี่บักแซ่บๆเนี่ย โอ้
<laughs>
แซ่บแซ่บแซ่บ คนนั้นเด้เอาป่ะ มาไว้ บ่ต้องอายดอก ขอบใจแบบนี้
ทางนี้
มาไว้มาเอาไว้ เอาย่างไปหาพันย่างหนีเนาะที่ไหนบัดนี้ เบิ่งไอ้สิเอาขนมให้นี่ บ่ต้องอายดอก ไอ้กินให้เบิ่งเลยเด้มันบ่เป็นหยัง ฮะ โอ้ตกละ ครับคนนี้ มาคนนี้ ผู้ใดยังบ่ได้ ผู้นี้ยังบ่ได้เนาะ ฮะ โอ้ นี่ละ
อยู่นี่
เอามาเอาไว้ ฮะ <laughs> จะได้อุ้มเมาเนาะ จะให้น้องได้กิน ฮะ มาเอาขนมไว้ มาเอาขนมไว้ ມາໄວ້ ຜູ້ໃດ ຜູ້ໃດອີກບໍ່ທັນໄດ້ ມາເອົາໄວ້ ເຂົ້າມາ. ມາເອົາໄວ້.
ຍັງໄດ້ຢູ່ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຕິ?
ຍັງຈັກເລີຍ ຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ຈັກຊິໄດ້ຄົບກັນຫຼືບໍ່. ມາເອົາໄວ້ ໄປ ມາເອົາໄວ້ ເອົາ ຂອບໃຈເດີ. ໂອເຄ ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ. ມາ ໃຜຊິເອົາມາເອົາເດີ. ເອົາມາເອົາໄວ້ ມາແມ່ ກໍມາໂລດ ບໍ່ຕ້ອງອາຍດອກ ມາໄວ້. ດຽວໝູ່ເຈົ້າກິນຂະໜົມເບິດແລ້ວນີ້.
ພີ່ໄກ່ໄດ້ບອດບີດ
ຕົວນັ້ນເດ້ ໄດ້ແລ້ວບໍ່? ເອົາໄວ້.
ເອົານະ ເອົາແມ່ເ
ບໍ່ຕ້ອງອາຍດອກ ໄປເອົາມາແຈກຟຣີ ບໍ່ໄດ້ເອົາເງິນນຳ ເອົາມາແຈກຟຣີເດີ. ແຈກຜູ້ໃດ? ຜູ້ນັ້ນບໍ່ໄດ້ບະ? ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ໝົດຫຼືຍັງ? ຮະ? ຜູ້ຕຸ້ຍໆນະ ເອົາແມ່ ຜູ້ຕຸ້ຍໆນະ ມາເອົາໄວ້ ເອົາ <laughs> ໃສ່ຜູ້ໃດອີກ? ຜູ້ນີ້. ເຈົ້າໄດ້ແລ້ວບະ? ຍັງເນາະ. ຜູ້ໃດອີກບໍ່ທັນໄດ້ ມາເອົາໄວ້. ຜູ້ໃດບໍ່ທັນໄດ້ມາເອົາເດີ. ຮະ?
ແມັກໄດ້ແລ້ວແມ່ນແມັກ.
ຜູ້ໃດອີກບໍ່ທັນໄດ້ ມາເອົາເດີ.
ໄດ້ແລ້ວແມັກ.
ມີໃຜບໍ່ທັນໄດ້?
ມຶງໄດ້ແລ້ວແມັກ ໄດ້ແລ້ວໄປເອົາມາແມັກ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ລາວບໍ່ອາຍເດ້ ລາວກໍໄດ້ຫຼາຍ ລາວກໍໄດ້ກິນຫຼາຍ. ຊິເຈົ້າອາຍ ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ກິນແຫຼະ ແມ່ນບໍ່?
ไป โอเคเนาะ บ่าวเพิ่นได้เอาขนมมาแวะแจกน้องๆเดี๋ยวบ่าวเพิ่นก็ต้องฟ้าวไปบ่าวเพิ่นก็ต้องลิ้นกับเวลาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพิ่นต้องฟ้าวไปกับน้องเวิลโตเพราะว่าเราต้องได้ไปหาบ่อนพักบ่อนเซาหาบ่อนอยู่บ่อนนอนเนาะพี่น้องเพราะว่าระยะทางที่เราไปได้ยินเขาเจ้าบอกว่าเป็นภูเนาะ
แม่น
ภูสูงบ่ฮู้ว่าสิขึ้นได้หรือบ่
ไปผจญภัยอีกเทื่อนึง
ไปผจญภัยลองเบิ่งไปลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปสู้ๆไปนำกัน เดี๋ยวเราก็สิไปแวะในหมู่บ้านซื้อของอยู่ของกินนำเนาะ
โดยแม่น
ของอยู่ของกินเพราะว่ารถน้องเวิลโตก็ต้องเติมน้ำมันอีก
แม่น
น้ำมันบ่มี ไปก่อนเด้อบ๊ายบายหันหน้าหันไปหาเขาเจ้าบ่ล่ะ บ๊ายบาย
ขี่รถข้ามสะพานพี่น้อง เอาลงไปลิ้นอยู่บ้านนิดนึงก่อนเราซื้อเครื่องซื้อของเราค่อยกลับมาทางนี้ <laughs>
เอาโอ้โหแล้วทางเข้าทางไหนจ้ะ
ทางเขาไปทางเข็มห้วยฮะ
ทางไหนเฮ้ยกินอะไรบ้าง
แมน แวะซื้อเครื่องพี่น้องเลยแวะซื้อน้ำ เดี๋ยวจะหาซื้ออาหารสุกนิดนึงก็ค่อยแล้วก็เดินทางไปต่ออีกก่อนพี่น้องเลยเพราะว่ามันยังบ่ทันได้ค่ำเด้อ
เอาปั่นกัน
แต่บ่แม่นไปทางนี้พี่น้องทางนี้เอาไว้เป็น EP หน้ามื้ออื่นนั่นเองพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปทางนี้
ปั่นกันกินเอา คนละถุงเลย ปั่นกันกินนะ อันนี้ให้ผู้เฒ่าอันนี้ เอาไปเอาก็เนาะ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้นั่นก็มาที่ฮอตบ้านนาทางแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ม่วนไปเพิ่น
ม่วน
<laughs> ม่วนพอสมควรนะ
ม่วน ม่วนได้คัก บรรยากาศดีเห็นวิวทิวทัศน์อ้อมฮอบแล้วก็ รู้สึกว่าคัก รู้สึกว่าบ่เมื่อยเนาะจากที่เมื่อยก็กลายเป็นบ่เมื่อยเพราะว่าเราได้เห็นสิ่งแปลกใหม่อันนี้คือข้อดีของการเดินทาง
แม่น
เราได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ได้เห็นสิ่งที่เราว่าบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะมันแปลกหูแปลกตานะมันก็เลยเฮ็ดให้จิตใจเราหั้นกระชุ่มกระชวยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้อัน โอ้ขนมบ่เพิ่นก็ยังกินบ่หมดซ้ำนี่ กินให้หมดก่อนแต่มันสินะบ่เพิ่นลงทุนกินขนมให้เด็กน้อยเบิ่งญาติเด็กน้อยอันที่จริงก็บ่ได้มีหยังดอกแต่ว่าบ่เพิ่นกินให้เด็กน้อยอันกล้าเอาอะนะ เด็กน้อยอายอะบ่เพิ่นว่ากินได้บ่เป็นหยังนะอ้ายกินให้เบิ่งว่า
เดี๋ยวเราก็จะได้ไปหาสถานที่พักก่อนพี่น้องเอ้ยไปผจญภัยอีกเทื่อนึงก่อนเดี๋ยว เอาไว้พบกันได้ไหมในมื้อนั้นนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นั้นสบายดี